สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรัฐบาลไทยนะคะ ไมเลิฟเจนนำมาฝากเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งนั้น สนับสนุนสลากรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเอง รับชมรับฟังดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ก็ขอให้สูตรเข้าขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันค่ะ งวดที่ผ่านมาหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับรัฐบาลไทยของ ไมเลิฟนะคะ อันนี้หลุดนะคะก็คือต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ งวดวันที่สิบหกนะคะ เดือนหก ไมเลิฟเจให้เด่นศูนย์ห้า จับคู่ให้นะคะศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ห้าสี่สองสามสองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าสองศูนย์สี่สามห้าสี่ หนึ่งสองสามศูนย์สองหนึ่งห้าสามหนึ่งนะคะสี่ตัว สามสี่ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสองสาม ห้าสามห้าสี่ถ้าใครชอบเบิ้ลก็ติดนะคะ ศูนย์ห้าห้านะคะถ้าใครชอบเบิ้ลหรือว่าห้าศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปจะเป็นสูตร ปกติของเรานะคะ สูตรปกตินี้เข้าตัวรองศูนย์นะคะทุกคนแต่เราไม่มีสองเนาะนะคะไม่มีสองก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อันนี้ ของวันที่สิบหกนะคะคนละสูตรกันนะคะชอบสูตรไหนเลือกสูตรนั้นนะคะทุกคน สูตรรัฐบาล ประจำที่ My Love J ลงให้ก็คือเด่นสองสี่ สองห้าสี่ห้าเจ็ดสามเจ็ดศูนย์สามศูนย์ ห้าสองสามเอ้ยห้าสองสามนะ <laughs> ออกไปแล้วไงบวกห้าสองสามไปคิดว่าห้าสองสามอยู่เนาะ ห้าสองสี่เจ็ดสองห้าสามสี่ห้าศูนย์เจ็ดสามสองเจ็ดศูนย์สี่สามศูนย์ ศูนย์ห้าสองสี่สองศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสามสี่ห้าเด่นสองสี่นะคะลองไปเปรียบเทียบกันนะคะตัวไหน เหมือนกันตัวไหนคล้ายกันก็ลองดูนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปถัดไปก็จะเป็นหุ้นรายวันนำมาฝากนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ